ผอมค่ะ ทุกคนแหละตอนก่อนเก๋ก็เคยอ้วน60 กว่านะ มันก็มีช่วงอ้วนช่วงผอมเนาะ ช่วงนี้เก๋ผอม จนเพื่อนๆแบบว่า เพื่อนๆบอกว่าอะไรนะ ไปพาตัวยายเก๋ไปโรงพยาบาลหน่อยดิ <laughs> มีเพื่อนๆนะปรึกษากันนะไปเดี๋ยวเราไปหลอก ไปหาหมอไปให้หมอตรวจอ่ะ <laughs> เป็นปีแล้วเขาพูดเป็นปีแล้ว แต่เราก็ไม่เป็นไรไงเราก็ว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นหนักก็คือ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าเก๋ไม่ค่อยเป็นอะไรนะ เรียกว่าไม่ค่อยเป็นอะไรอ่ะ นานๆทีจะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ นานมาก แต่เป็นก็ไม่เยอะเป็นแป๊บเดียวหาย ส่วนใหญ่ก็ถ้าแดดร้อนๆก็จะปวดหัว หรือไม่ก็ กินอะไรที่แบบ ที่มันรสจัดมากเกินไปอ่ะ ก็จะ ปวดท้องก็มีเป็นแบบ อาหารเป็นพิษก็มี อันนั้นเป็นเพราะเรากินไม่ดีเอง ไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็นอีกเนาะ ขอบคุณนะคะ EL J เจด้าใช่ไหมขอบคุณนะคะ Hello my friend thank you so much thank you so much I love you นะคะ thank you ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณน่าน คุณน่านก็สวัสดีป้าควรนะคะ คุณน่านสวัสดีค่ะ แม่นิวนะคะ สวัสดีย่าเหลียวนะคะ จากคุณน่านนะคะ ขอบคุณนะคะ EI หรือ EL เนาะ <laughs> Thank you thank you ขาโต๊ะ <laughs> ขาโต๊ะหลุด <laughs> ขอบคุณนะคะ อันนี้ผัดผักเนี่ยอร่อยนะ อันนี้มันก็นิ่ม ขอบคุณนะคะ คุณน่าน สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คนภาษาอังกฤษ AUM อนุพลใช่ไหม สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องดานะคะ น้องดาก็สวัสดีคนภาษาอังกฤษนะคะ คุณน่านก็สวัสดีคุณแมวยิ้มนะคะ ขอบคุณนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาปอก ลูกพลับกิน เมื่อกี้หิวข้าวมากเลย <laughs> รีบกินข้าวก่อน ขอบคุณหลายๆนะคะ ให้จำได้ไงคะว่าใช้ช้อนอันนี้ตักข้าว คนก็จะบอกโอ๊ยไปดูดิ ดูดิเขาใช้ทัพพีกินข้าวได้ยังไงใช่ไหม <laughs> นี่เดี๋ยวปอกลูกพลับกิน มาค่ะ ใครกินข้าวกินขนมได้เลยนะคะ
บ่าย 3มารับ